เฮ้ยเธอเขารู้สึกแปลกๆเออเออเออโอ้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 ไปก่อนรู้สึกเขารู้สึกแปลกๆไปนะเออเออ
ปวดขี้เหรอฮะ
ใช่ขบวนขี้ทุยท่อ
โอ๊ยตีทำไม
โอ้โหแล้วเธอลอยไป เดี๋ยวแล้วเขาตีแล้วเธอลอยขนาดนั้นอ่ะ ว่าแต่อ๋อ อันนี้นี่อ๋อเป็นเอฟเฟกต์ตื่นอะไรหงุดหงิด พลังตื่นขึ้นโอ้อย่าไปยุ่งกับคนที่มีพลังตื่นขึ้น <laughs> อือความพังนี้น่ากลัวสุด มาฮะ ปวดขี้ไม่ ไม่ เธอเนี่ยเธอชอบแซวอะไรไปเรื่อยอ่ะเออ แต่ว่าเขารู้สึกว่าอะไรสักอย่างเปล่งประกายจากตัวเขาอ่ะอะไรเหรอ
เธอ เธอดูในนี้ดิ
ไหนไหน
ใครก็ไม่รู้ส่งมาให้เขา คืนนี้ว่างไหมถ้าเขาไม่รักทำยังไงเขาก็ไม่รัก
<laughs> ก็โถเอ้ยอะไรเธอเนี่ยนะ
ใครอะ ใครส่งมาเนี่ยโอ๊ยไป
ดูจากสภาพนะอ่ะเฮ้ย อ่ะเฮ้ยแน่นอน โอ้เขารู้สึกว่ามันมีบางอย่างเป็นประกายจากตัวเขามันเรียกร้องอะไรสักอย่างอ่ะ
ไม่ อีหนู
เออเธอเขาลืมไประหว่างที่หายไปเนี่ยเขาได้ไปล่าวัวมาด้วยนะแล้วเขาก็ได้คัดหนังหนึ่งกองแล้วแล้วก็เอาของที่จะค้าเป็นแต่อรวนมาแล้วด้วย ซึ่งเราก็สามารถไปปลุกมังกรที่มันบอกว่ามันจะรับใช้เราได้แล้วเธอเราจะได้ขี่มังกรแล้ว
ว้า ว ว้าวขอดูของในตัวเธอหน่อยได้ไหมอะ
นี่ นี่
ขอดูของในตัวเธอหน่อยได้ไหม
ไปหนึ่งไปหนึ่ง อันที่เอาสุดท้ายอะปุ๊บอ่าแล้วเราก็สามารถเอ่อคราฟเป็นแต่อารมณ์ได้แต่อารมณ์อยู่ไหนนะนี่ไง ของในตัวเขาเหรอเอ้ย เอ๊ะ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมของเอ้ยเขาไม่ปีกสองอันเธอเอาไหม ปีกงูขนนกอะ
ทำไมตัวเขาก็มีเหมือนกันเป็นทั้งนั้นเลย
เออทำไมมีแต่อาวุธทั้งนั้นเลยวะเฮ้ย
ไม่รู้สิไม่รู้
เฮ้ยเดี๋ยว อี พี ที่แล้วเขายังมีแบบพวกดินเต็มตัวพวกจอบเสียมในการทำความเกษตรใช่เหรอ
ใครวะ
ทำไมตอนนี้มี what the hell
นี่มันสับปะรดที่ในเกาะลับแลนี่นะ
ใช่ แล้วอาหารพร้อมเลยนะเธอดูดิ
ที่มันที่มันโยนแล้ว
โอ้ดาบเหมือนเดิมหนังกระติกด้วย อะไรไม่รู้ไม่ต้องใส่ใจเห็นเนาะไปเราจะได้ขี่มังกรแล้วเออ
ไม่ต้องใส่ใจไม่ต้องใส่ใจ
เราจะไปขี่มังกรแล้วเย้เธอป่ะไปขี่มังกรกัน
ฉัน
เย้ขี่มังกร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 เอ้ยไม่
ขี่มังกรขี่มัง ขี่มังกรขี่มังกร
<laughs>
โอ้ปะการังเพียบเลยนะดูตรงนั้นสิ
เออ ใช่นี่เธอตกแต่งใน อี พี ที่แล้วไง มา เอาละฮะเดี๋ยวเราจะไปได้ไปขี่มังกรแล้วทุกคน
ขี่มังกรขี่มังกรขี่มังกร
ตื่นเต้นอ่ะ แล้วเราขี่ได้เฉพาะไอในโลกเหรอในดาวฟาร์มาสเนี่ยเหรอเป็นงนะเอาไปสถานีสองนะ ปึ๊บส่งเลย
เธอไม่เธอไม่รับพรจากเทพก่อนเหรอ
<laughs> ไม่เธอรับเถอะ คือผมไม่รู้นะว่ามันขี่ได้เฉพาะในดาวฟาร์มาสหรือเปล่าหรือว่ามันขี่ในโลกนี้ได้เลยอ่ะผมไม่แน่ใจเหมือนกันมาแต่ก่อนอื่น ให้เชิญมาถึงกันแล้วเย้
ขี่มังกรขี่
ขี่มังกรขี่มังกรขี่มังกรเอ้ยขี่มังกรขี่มังกรเออนี่นี่นี่
ขี่มังกร ขี่มังกร ขี่มังกรขี่มังกรขี่มังกรไอ้ขี่มังกรขี่มังกรขี่มังกร
นี่ เห็นตรงนี้ไหม แล้วนี่คือที่เขาไปเอาส่วนหนึ่งในการคราฟแต่อลวนอันนี้นี่ เออเพื่อที่ไปขี่มังกรเย่มา
ขี่มังกรขี่มังกุลขี่มังกือ
ขี่มังกร ขี่มังกือขี่มังกังเฮ้ย
ขี่มังกือ
โอ้แล้วว้ามายังว้ามายังเอากำลังว้ากำลังว้าโอเคโหนี่ต้องรอให้เราสู้กับ ไอ้มังกรตัวที่แล้วมังกรลาวายังอยู่นี่เลยเธอเอาธนูเธอมาไหม
เอามา
โอเคเยี่ยมเลย
เอาลูกสลับเอาลูกลูกธนูสีฟ้าอะไรไม่รู้ที่มันอยู่ในตัวเขาแบบ
เออ
อะไรไม่รู้
แล้วหนังกระติกเธอมีเหมือนเขาไหมหนังกระติกเธอมีเหมือนเขาไหม
ก็รู้เรื่องเลย
เนี่ย
มี
มาเลยมาเลยมาเลยเย้นี่ไงเขาขออ่านนี่แป๊บนึงนะ
ขี่มังกร
นี่ไง
ขี่มังกรขี่มังกรขี่มังกร
เสียงหวยหวนโวยเอ้ยเสียงโวกเวกโวยวายบนค้นหาแต่อลวนเพื่อชุบชีวิตข้าแล้วข้าจะรับใช้เจ้าเย้ เราจะขี่มังกรแล้วเธอ
ขี่ขี่มังกร
มันเคยชื่อเธอแล้ว
ขี่มังกรขี่มังกรเอ้ยอ้าวไม่คุยนี่ก็รอดก็ได้
เธอเธอเป็นไรอ๋ออ๋อเพราะเธอมีปีกงูขนนกไงเธอใส่มันอยู่ มาก็จะใส่ปีกงูขนนกเหมือนกัน นี่เป็นไง
ใจหมดเลย
วันนี้เธอทางนี้เขาอยู่ตรงนี้หลังเธอหลังเธอตรงนี้ตรงนี้เร็ว มาขี่มังกรด้วยกันว้าวว้าว
มาฆ่ามังกรด้วยกันมาฆ่ามังกรด้วยกันเร็วเอ้ยไม่ใช่
ลอยได้ มาขี่มังกรด้วยกันเร็ว มาเธอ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 อยู่ไหนอู้ตัวเขาเบาขึ้นเลยอ่ะ
Habari I can fly Habari I can dance sky
อ่ามาแล้วใช่ไหมเอาละได้เวลาขี่มังกรว้ายไอ้เธอเธอ
อ้าวตกลงอะไร
ขี่มังกรมาแล้ว โอ้เฮ้ยอะไรอ่ะ มังกรอลวนเหรออ๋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 อ
เจ้ามนุษย์ที่โง่เขา
เจ้าว่ามนุษย์ที่โง่เขลาฉันหลอกให้แกมาชุบชีวิตข้าต่างหากล่ะ เฮ้ยไหนบอกจะรับใช้กันไง โอ้โหฉันไม่ได้รับใช้แกฉันแค่หลอกใช้แกให้มาชุบชีวิตข้าข้าจะได้เป็นอิสระอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณนะ
อย่ามาเล่นกับหนังสติ๊ก
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ไม่รู้จะไม่ดี
ไปเถอะหูเรื่องมันลดนิดเดียวเองอะเรื่องมันถึกกว่าสองตัวก่อนหน้านี้มากเลยอะเฮ้ยเฮ้ยยิงลูกไฟเลยเนี่ยโอ้โหโอ้โหเอา
ไม่เป็นไร หินเรามีเยอะ
อะไรเนี่ยโอ้โห
ไม่เป็นไรหรอกเธอหินเรามีเยอะจะตาย
ยิงแล้วเป็นลาวาด้วยนะเธอระวังเดี๋ยวนะนี่มันรวมพลังของมังกรก่อนหน้านี้สองตัวของเรานี่ว่า โอ้โหที่เราเคยสู้มาจำได้ไหมโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว มานี่มานี่อาจจะเออ อย่าอายเออ
อย่ามาเล่นกับหนังสติ๊กเด้อ
เออ โอ้เรื่องมันลดนิดเดียวเองอะเธอ เออ เออ
อย่ามาเล่นกับหนังสติ๊กไม่งั้นกระตุยแน่
โอเคอย่างน้อยเราก็บินได้เธอดูดิพวกเราบินได้ไปตีมันได้เนี่ยเห็นไหม เออ ปีกงูขนนกดีมากเลย ก็เผื่อใครไม่รู้นะคะว่าปีกงูขนนกเราเอามาจากไหนนะก็คือระหว่างที่เอ่อเรายังไม่ได้แค่เกมเนี่ยเราเราบังเอิญไปเจอกับวิหารสองหัวอีกที่หนึ่งเนาะเราก็เลยตัดสินใจหาของมาปลูกบอสงูอีกครั้งหนึ่งแล้วแล้วเราก็เลย
เขาได้ทำการตีมันไปเรื่อยๆ
ใช่แล้วเราก็เลยเอาของที่ drop จากงูขนนกมา craft ปีกอันนึงให้ยาย่านะฮะจะได้สะดวกกันทั้งสองเฮ้ยจะไปไหนจะไปไหนเฮ้ยจะไปไหนนี่นะเฮ้ยเอ้ยโอ้โอ้โอ้พวกมนุษย์โง่เขลาโอ้โอ้โอ้อย่าเข้ามา
มันบินไปไหนอะ
ไม่รู้อ่ะมันบินหาเธอเธอระวังเธอระวัง มันบินจมดินไปแล้วมันเป็นหนอนทรายมั้ง <coughs> โอ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาโอ้โอ้ มาไปไหนไปไหนนี่บิน
เป็นหนอนทรายที่น่ารำคาญและน่าเกลียด
มังกรมังกรบินไอ้กับบินนะอ่ะบินด้วยกันอ่ะบินบินบินอ่ะบินกับบินโอ้ จงยอมรับชะตากรรมของเจ้าซะ ไอ้พวกมนุษย์ที่โง่เขลา
ปีกใบปีกใบช่วยหน่อย
บินเขาบินอยู่บนท้องฟ้าสู้กับมังกรอยู่ตึนตึนมามานี่เอ้ย
มังกรอยู่ไหนวะมองไม่เห็นเลย
จะ โอ้เธอเธอต้องอยู่ใกล้ๆไปนึงโอ้เธอมันไปหาเธอแล้วเธอไปหาแล้วอ๋อเธอระวังเฮ้ยมันเรียกสปาออกมาด้วยเธอ โอ้โอ้ มันเรียกลูกน้องได้เหมือนเดิมเลยอ่ะเฮ้ยมานี่มานี่ ไปไหนจับไปไหนจับไปไหนโอ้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 เอือ เอือโดนกัด
พลังแห่งข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าจะยิงธนูใส่ลื้อให้หมดเลย
โอ้ บินบินบินอยู่ไหน
จะไป
นี่นี่นี่เออ
ไปไปไหน
เออ เออ เออ
เขาเปิดใช้ไม้ตายแล้วเด้อ
เอาหายไปไหนนี่
อยู่ไหน อยู่ไหนหายไปแล้ว
มันมุดมันมุดเขาเฮ้ยนู่นมุดเขาแต่เขาไม่มุดเราอ่ะเออ เออไปไป
เขามุดเขามุดเขาแต่เขาไม่ได้ชอบเรา
ไป เออ เยี่ยม มังกรเจ็บ damage ตึงๆไอ้เธอเธอลองยิงมังกรเอ้ยเธอลองยิงธนูระเบิดใส่มังกรดิ damage อาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้จากธนูปกติอะ
ใช่มัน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  damage เพิ่มขึ้น
ตายซะเออเออ เอ้ยโอ้โหโอ้โหเอื้อหนังติ๊กจะพังแล้วเออ เฮ้ยเดี๋ยวนะเราได้ของที่เทวดาให้มาอยู่นี่นา เอ้ยเเฮ้ยโอ้โหเลือดลดอย่างเยอะเลย อ๋ออ๋ออ๋อเป็นไงล่ะรู้พลังของเทวดาหรือยัง โอ้อะไรเนี่ยโดนพลัง
เขาช่วยเขาช่วยขุดสปาเรียบร้อยแล้วเธอ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเธอเธอคุณสปาวดีมากเออเอ้ยจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนนี่เดี๋ยวเดี๋ยว
สปา
เออแล้วมันใกล้ตายแล้วเธอใกล้ตายเพราะของจากเทวดา ของเทวดาขลังจริง โอ้นี่มันพลังบ้าไอ้เนี่ยโอ้ข้าไม่เคยเจอพลังขนาดนี้มาก่อนเออ พวกที่โง่เขาข้าจะแพ้กับไอ้พวกนี้กันเหรอ โอ้
ใช่
ใช่พวกแกแกจะต้องแพ้กับฉันที่โง่เขาคนนี้ไงล่ะโอ้ไม่ข้าอุตส่าห์หลอกใช้มันข้าต้องใช้เวลาเป็นพันพันปีกว่าข้าจะฟื้นคืนชีพมาได้ข้าจะไม่หวั่นแพ้ตรงนี้เด็ดขาด ข้าจะไม่หวั่นแพ้เด็ดขาดเย้
พ่อจำมาด้วยโง่เขาตายซะ
เฮ้ยมานี่มานี่มานี่ไปไหนไปไหนไปไหนจะไปไหนโอ้ พวกแก
เกิดมาเยอะใช่ปะ
พวกแกต้องทำให้พวกแกทำให้ฉันโกรธ
นี่เน่นี่เน่นี่
โอ้
นี่เน่นี่เน่
ยิงเลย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 นี่นะโอ้ เจ็บสุดเหลือเกิน ข้าอุตส่าห์ใช้เวลาเป็นพันพันปีเพื่อหาคนมาปลุกชุบชีวิตข้า แล้วแผนการข้าจะต้องล่มเพราะไอ้มนุษย์สองคนนี้งั้นเหรอ ไม่มีทางนะ ไอ้ เอื้อโอ้ ตีเด้
มันจะตุยนะมันจะตุยแล้วมันจะตุยแล้วมันจะตุยแล้ว
เขายิงมัน ใช่มันจะตัวแล้วมันจะตัวแล้ว
มันจะตุยเพราะเขาเนี่ยแหละ
อ้าเขายิงปิดฉากมันเรียบร้อย มันดีสมอเรียบร้อย เขายิงด้วยพลังของของอะไรนะของเอ่อเทวดาพลังเทวดาโคตรโหดเลยเธอพลังเทวดาแบกจัดเทวดาแบกตึงๆ สงบแล้วสินะ
ประเทศเทวดา เฮ้ยเธอยังมีไข่อีกใบหนึ่งอ่ะ
เธอ แน่จริงเหรอ
เนี่ยยังมีไข่อีกใบ
โอ้โนเป็นหนึ่งนะเดี๋ยวเขาขอเปิดคุณก่อนเลย
ก็ขอขุดก่อนนะ
เอาเธอได้อะไรเขาขอขุดเขาขอเขาขอขุด
ได้ดาบแตกหักกับ
เฮ้ยเธอเธอเธออ่าเธอโยนให้เขาเพราะเขาจะให้ท่านผู้ชมดูด้วยได้อะไร ฉันต้องเป็นคนขุด
ได้ทั้งหมดอันนี้อันนี้ดาบแตกหัก
เอามามามา อ่าได้อะไรบ้างอ่ะ
หัวมังกร
อุ้ยเฮ้ย ได้อันนี้มีอีกหนึ่งอะเธอกระดูกมังกร
ก็สามารถซ่อมของเขาได้ไง
ไม่ก็สามารถทำธนูของเขาอีกอันหนึ่งได้
เสียงวอกแบบโวยวายโปรดค้นหาแต่อรบนที่ชุบชีวิตข้าและข้าจะรับใช้เจ้า
หรือเปล่า ข้าไม่เชื่อเจ้าอีกแล้ว ตูจะไม่เชื่อเองอีกแล้ว
เราเราควรเขาจะขุด
มันขุดไม่ได้เธอมันขุดไม่ได้
อยากขุดอ่ะ
เนี่ยมันขุดไม่ได้เห็นไหม มันคือสักเปอร์เซ็นต์เลยเห็นไหม เธออย่า เออเก็บไว้อย่างนี้แหละไป ถึงขุดมันก็ไม่ drop ออกมาหรอกเธอ <laughs> อย่าพยายามเลยมา โอ้ยในที่สุดก็จบสักทีนะเธอเธอเอาไงอ่าเดี๋ยวเขาเบิกนี่ให้เธอนะโอ้โหอาหารไม่ได้กินสักแอะ <laughs> อาหารไม่ได้กินสักแอะเวลล้วนๆเวลล้วนๆอะทุกคน เบิกหน่อย สรุปมันไม่รับใช้เราแต่มันหลอกใช้เราว่ามันอยากจะฟื้นคืนชีพนี่เอง โอ้ยเราจะได้ขี่มังกรเล่นละ
ใช่เขาบอก
เออมาอ่า ลึกๆไป เฮ้ยผิดหวังชิบเป่งเลย อะไรเนี่ยโอ้
อะไรอาหารอุ้ยเขาพูดเสียใจเลยอะเปลืองอาหารน่ะ
ปึงหาอะไรอย่างนั้นมันก็เพิ่มนี่ให้เราทำให้เราไม่ตาย
ไม่อ่ะเธอเห็นบ้านมันโดนเผาอ่ะ
เขาเก็บมาหมดแล้วเธอ เธออย่างวันเดียวเธอเป็นคนใส่มั้ง เขาเก็บมาหมดแล้ว มา อ่าเอาละ ก่อนอื่นนะเขาจะดูก่อนว่าอันนี้ของเขาครับธนูอีกอันนึงให้เขาได้ไหม ดูซิอุปกรณ์อ่าอู้ครับได้ต้องใช้อ่าเส้นได้เก้าอันนะ โอเคทีนี้ผมก็จะมีธนูเหมือนในย่าแล้ว เยี่ยมเลยเนาะถือเนาะ
แต่แค่ของเทวดาก็
<coughs> ใช่ของเทวดาโคตรโหด เฮ้ยเขาคิดว่าเขาจะไปขอเทวดาอีกวะ
ท่านเทพเทวดา
ไม่คือจริงหนังกระติกยิงใส่มันก็ดังปี๊ปี๊แทบไม่มี damage เลยแต่ดูหนังแต่แต่ดูไอ้นี่ยิงใส่มันคนเลือดลดแบบโคตรเลยใส่น้ำเลยอะ โหดจริงเฮ้ยจะขอเทวดาอีกดีกว่าอันเนี้ยอันเนี้ยเขาคิดว่าอันเนี้ยอาวุธที่โหดที่สุดในเกมละเขาค้นพบอาวุธที่โหดที่สุดในเกมละ yes yes oh my god อาวุธที่โหดที่สุดในเกม oh my
ทำไมข้าถึงต้องมาอยู่ในบ้านตะมูตะมีน่ารักกระจิกกระจิ๋วเดียวแค่นี้อะเดียว
มามาเธอเดี๋ยวเขาจะเอาหัวมังกรไปวาง แล้วเดี๋ยวก็รู้ว่าเขาจะไปวางที่ไหน
เฮ้ยเธอเธอในบ้านเธอมีเราไม่ใช่หรอไม่มาบ้านเขาว่างอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เขาจะเอาให้ครบสามมาเธอนะ นี่ให้สามตัวเลยให้สามตัวเลย ใช้สามตัวเลยอ่ะสามหัวเลยอ่ะ สามหัวตึง เยี่ยมฮะ จากนั้นก็ เบะ
มาตกแต่ง
<laughs> สามหัวเรียบร้อยฮะทุกคน
เอามาตกแต่งบ้านเขานะ
อือฮึโอ้นี่ฮะสามหัวเรียบร้อย หนึ่งมังกรธรรมดามังกรโบราณสองมังกร มังกรลาวาแล้วก็ สามก็เป็นโคมังกรอโลนมาอ่าอ่าเอาดาบไป
อุ้ยเธอวัวที่ตรงนั้นค่ะแล้วก็ไปทิ้ง
อ่ะฮะอ่ะ นี่นี่ก็เป็นอันนี้ เป็นสิ่งที่เรียกว่า
ฝนตกไปชิค
อืมจริง
ได้เส้นได้มา
อ่ะเอาดาบไปดาบไปดาบไป เอาไว้ในบ้าน
เขาได้เส้นได้มาอันนึง
อ่ะเขาไว้ในบ้านดีนะอ่ะ
เส้นได้มาสองอัน
เราจะคราฟระเบิดเหรอ
ใช่
ก่อนนะ เฮ้ยเธอ เขาว่ามันไม่ใช่ละ ไม่หนึ่งนะ เขารู้สึกแปลกๆอะไม่หนึ่งนะเขารู้สึกแบบเดิม แบบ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  อี พี ที่แล้วเลยอะไปหนึ่งนะ ไปหนึ่งละชิปละไปหนึ่งนะ ทำเองละ เขาคิดว่าบ้านเรามาควรมีอะไรมากกว่านี้ไปหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวเขาเพิ่งคิดได้ ไม่ใช่ว่า